สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภา นี่นะฮะลูกค้าให้หาให้นะครับ เป็นไม้มะขามนะครับ กาฝากมะขามนะฮะเส้นใหญ่ๆครับนี่ ลูกค้าอยากได้เป็นไม้เท้านะครับ ดูนะครับ ดูความสูงเอานะฮะระหว่างตัวผมกับไม้เท้านะครับนี่ ดูครับนี่ สวยไหมครับ ดูเอานะฮะอ่ะซูมมาหน่อยนะให้เห็นชัดๆหน่อยนั่นเห็นไหมฮะนี่ หายากครับ แล้วเป็นไม้เท้าด้วยหายากครับ บอกได้เลยมากาฝากมะขามก็หายากอยู่แล้วครับ ถึงเข้ามาใกล้นิดนึง กาฝากมะขามก็หายากอยู่แล้วนะครับนี่ดูฮะสวยไหมครับเนี่ยยาวมาถึงนี่ฮะข้างบนนี้เลยนะครับเนี่ยยาวมาถึงข้างบนนี้นะครับนี่ นี่แล้วดูครับ ไล่ลงมานี่อันนี้กิ่งมะขามนะครับนี่กิ่งกาฝากนะฮะ ดูเส้นนะครับ ดูเส้นกาฝากนี่โค้งมานี่ครับเนี่ยลอดใต้นี้ด้วยครับนี่นี่ โค้งเด่นไหมครับ ดูเอานะครับนี่ เด่นไหมครับ ดูนะฮะ รับรองสมกับราคาครับ บอกได้เลยว่าสมกับราคาฮะ นี่ ตรงนี้ถ้าลูกค้าเอาก็คือตัดออกตรงนี้หน่อยได้นะครับ ลูกค้าจะไปตัดเองก็ได้ฮะหรือให้เราตัดก็ได้ เพราะว่ากล่องนี่อาจจะต้องใส่กล่องพิเศษครับ โดยการต่อนะฮะต่อกล่องอาจจะต่อกล่องครับ เพราะผมอยากส่งให้สภาพอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าเอานะฮะ เพราะตอนนี้รอคำตอบจากลูกค้าอยู่นะครับนี่ครับ โอเค นี่กาฝากมะขามนะครับ ได้จากทางวัดช้างให้ครับผม นี่ครับ แล้วก็ที่เหลือนี่ฮะมีครับอืม นี่ครับ โอเค กิ่งใหญ่ๆสวยๆครับ นี่ นี่ก็มีครับนี่ นี่ นี่กิ่งนี้ครับ ที่อยากนำเสนอนี่นี่ก็เช่นกันเนี่ย ท่านเห็นไหมครับ เห็นเส้นกาฝากไหม ท่านเห็นเส้นกาฝากไหมครับเนี่ย ดูครับเนี่ย โค้งเป็นไงดูสวยฮะ มีทุกกิ่งนะครับ กาฝากเกาะทุกกิ่งเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่ หมุนให้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ขอบคุณครับ